โปรแกรมจิตเรียกเงินเมื่อตื่นนอน ขอบคุณเงินทุกบาทที่มีอยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้าโอนเงินมาให้ฉันอย่างสบาย ขอบคุณเงินที่จักรวาลจัดสรรมาให้ฉันอย่างมากมาย ขอบคุณข่าวดีทางด้านการเงินที่ทำให้ฉันได้รับข่าวดีทุกๆเช้าจรดค่ำของฉัน ขอบคุณที่หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ขอบคุณที่ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณที่ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยที่เข้ามาหาฉันทุกๆวันต่อเนื่อง ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้าบัญชีฉัน ทุกวินาที ทุกชั่วโมง ทุกวันอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งยามหลับและยามตื่น ขอบคุณตัวฉันที่ยอมรับโอกาสใหม่ๆ ที่นำพาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณเงินจำนวนมากมาย มหาศาล ที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนมากมาย ขอบคุณการจัดการเงินที่ดีของฉัน ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย และได้เพิ่มศักยภาพในตัวฉัน ให้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้สร้างคุณค่าแก่ผู้คน ขอบคุณเงินที่มีอยู่ในจักรวาล ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันสามารถดึงดูดเงินมาใช้ได้อย่างตลอดเวลาและตลอดไป เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันได้รับเงินมาจำนวนมากมาย ฉันจะนำพาความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แก่ผู้คนจำนวนมากมาย ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้พัฒนาเรียนรู้และพัฒนาจิตวิญญาณของฉัน มีการพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจ ทำให้ฉันมีความสุข ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมาย เพราะฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่มีเงินเข้ามาทุกวัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่ได้รับโอกาสดีๆ ที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ฉันดึงดูดเงิน เงินดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และสุขภาพกายใจที่ดีตลอดเวลา ฉันมีความสุขกับเงิน เงินก็มีความสุขเมื่ออยู่กับฉัน เพราะฉันเห็นคุณค่าของเงิน เงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณเงินนะ เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ และลูกของฉัน ครอบครัวของฉัน และคนที่ฉันรัก ตลอดจนผู้คนมากมาย ฉันขอบคุณเงินที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ฉันตลอดเวลา ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินทำให้ฉันมีความสุข เงินทำให้ฉันเติบโตไปพร้อมๆกัน ขอบคุณเงินที่อยู่กับฉันตลอดเวลา ยิ่งฉันโฟกัสเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งปรากฏในบัญชีของฉันมากเท่านั้น ฉันขอบคุณเงินทุกครั้ง เงินก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน เงินทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดโอกาสดีๆอย่างมากมายมหาศาล ฉันมีความสุขกับเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันมีพลังงานในตัวฉันมากยิ่งขึ้น ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมีความสุข ฉันขอบคุณที่ฉันได้ใช้มาตลอดทั้งชีวิต ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมาย และขอบคุณที่ฉันจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณความร่ำรวยที่เข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันตัดสินใจร่ำรวย ตัดสินใจได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ใช้ตลอดเวลา ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ที่ดึงดูดเงินตลอดเวลา ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างมากมายมหาศาล เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆที่ การมีเงินคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิตฉัน ฉันให้คุณค่ากับเงินทุกบาท ทุกสตางค์ ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันจะได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณเงินทุกบาทที่มีอยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้าโอนเงินมาให้ฉันอย่างสบาย ขอบคุณเงินที่จักรวาลจัดสรรมาให้ฉันอย่างมากมาย ขอบคุณข่าวดีทางด้านการเงินที่ทำให้ฉันได้รับข่าวดีทุกๆเช้าจรดค่ำของฉัน ขอบคุณที่หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ขอบคุณที่ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณที่ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยที่เข้ามาหาฉันทุกๆวันต่อเนื่อง ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้าบัญชีฉัน ทุกวินาที ทุกชั่วโมง ทุกวันอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งยามหลับและยามตื่น ขอบคุณตัวฉันที่ยอมรับโอกาสใหม่ๆ ที่นำพาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณเงินจำนวนมากมาย มหาศาล ที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนมากมาย ขอบคุณการจัดการเงินที่ดีของฉัน ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย และได้เพิ่มศักยภาพในตัวฉัน ให้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้สร้างคุณค่าแก่ผู้คน ขอบคุณเงินที่มีอยู่ในจักรวาล ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันสามารถดึงดูดเงินมาใช้ได้อย่างตลอดเวลาและตลอดไป เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันได้รับเงินมาจำนวนมากมาย ฉันจะนำพาความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แก่ผู้คนจำนวนมากมาย ขอบคุณเงินทุกบาท ที่ทำให้ฉันได้พัฒนาเรียนรู้และพัฒนาจิตวิญญาณของฉัน มีการพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจ ทำให้ฉันมีความสุข ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมาย เพราะฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่มีเงินเข้ามาทุกวัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่ได้รับโอกาสดีๆ ที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ฉันดึงดูดเงิน เงินดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และสุขภาพกายใจที่ดีตลอดเวลา ฉันมีความสุขกับเงิน เงินก็มีความสุขเมื่ออยู่กับฉัน เพราะฉันเห็นคุณค่าของเงิน เงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณเงินนะ เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ และลูกของฉัน ครอบครัวของฉัน และคนที่ฉันรัก ตลอดจนผู้คนมากมาย ฉันขอบคุณเงินที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ฉันตลอดเวลา ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินทำให้ฉันมีความสุข เงินทำให้ฉันเติบโตไปพร้อมๆกัน ขอบคุณเงินที่อยู่กับฉันตลอดเวลา ยิ่งฉันโฟกัสเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งปรากฏในบัญชีของฉันมากเท่านั้น ฉันขอบคุณเงินทุกครั้ง เงินก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน เงินทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดโอกาสดีๆ อย่างมากมายมหาศาล ฉันมีความสุขกับเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันมีพลังงานในตัวฉันมากยิ่งขึ้น ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมีความสุข ฉันขอบคุณที่ฉันได้ใช้มาตลอดทั้งชีวิต ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมาย และขอบคุณที่ฉันจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณความร่ำรวยที่เข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันตัดสินใจร่ำรวย ตัดสินใจได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ใช้ตลอดเวลา ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ที่ดึงดูดเงินตลอดเวลา ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างมากมายมหาศาล เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆที่ การมีเงินคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิตฉัน ขอบคุณข่าวดีทางด้านการเงินที่ทำให้ฉันได้รับข่าวดีทุกๆเช้าจรดค่ำของฉัน ขอบคุณที่หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ขอบคุณที่ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณที่ฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยที่เข้ามาหาฉันทุกๆวันต่อเนื่อง ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้าบัญชีฉัน ทุกวินาที ทุกชั่วโมง ทุกวันอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งยามหลับและยามตื่น ขอบคุณตัวฉันที่ยอมรับโอกาสใหม่ๆ ที่นำพาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณเงินจำนวนมากมาย มหาศาล ที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนมากมาย ขอบคุณการจัดการเงินที่ดีของฉัน ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย และได้เพิ่มศักยภาพในตัวฉัน ให้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้สร้างคุณค่าแก่ผู้คน ขอบคุณเงินที่มีอยู่ในจักรวาล ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันสามารถดึงดูดเงินมาใช้ได้อย่างตลอดเวลาและตลอดไป เพราะฉันรู้ว่าเมื่อฉันได้รับเงินมาจำนวนมากมาย ฉันจะนำพาความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แก่ผู้คนจำนวนมากมาย ขอบคุณเงินทุกบาท ที่ทำให้ฉันได้พัฒนาเรียนรู้และพัฒนาจิตวิญญาณของฉัน มีการพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจ ทำให้ฉันมีความสุข ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมาย เพราะฉันบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่มีเงินเข้ามาทุกวัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่ได้รับโอกาสดีๆ ที่สร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ฉันดึงดูดเงิน เงินดึงดูดฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และสุขภาพกายใจที่ดีตลอดเวลา ฉันมีความสุขกับเงิน เงินก็มีความสุขเมื่ออยู่กับฉัน เพราะฉันเห็นคุณค่าของเงิน เงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณเงินนะ เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ และลูกของฉัน ครอบครัวของฉัน และคนที่ฉันรัก ตลอดจนผู้คนมากมาย ฉันขอบคุณเงินที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ฉันตลอดเวลา ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินทำให้ฉันมีความสุข เงินทำให้ฉันเติบโตไปพร้อมๆกัน ขอบคุณเงินที่อยู่กับฉันตลอดเวลา ยิ่งฉันโฟกัสเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งปรากฏในบัญชีของฉันมากเท่านั้น ฉันขอบคุณเงินทุกครั้ง เงินก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน เงินทำให้ฉันมีช่องทางดึงดูดโอกาสดีๆอย่างมากมายมหาศาล ฉันมีความสุขกับเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันมีพลังงานในตัวฉันมากยิ่งขึ้น ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมีความสุข ฉันขอบคุณที่ฉันได้ใช้มาตลอดทั้งชีวิต ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมาย และขอบคุณที่ฉันจัดการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณความร่ำรวยที่เข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันตัดสินใจร่ำรวย ตัดสินใจได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ใช้ตลอดเวลา ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ที่ดึงดูดเงินตลอดเวลา ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างมากมายมหาศาล เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีความสุขที่มีเงิน ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆที่ การมีเงินคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิตฉัน ฉันให้คุณค่ากับเงินทุกบาท ทุกสตางค์ ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันจะได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ